ก็ถ้าทุกคณะมาก็แน่นอนครับทั้งอ่าตัวหอยแครงตัวอ่าปลาทรายทอดขมิ้น
อ่า
รวมถึงตัวแกงส้มแกงปูนะครับก็ทุกคณะไม่พลาดครับที่นี่
ครับ เที่ยวชุมพรนอนสักคืนอายุยืนอีกหนึ่งปีอันนี้คือสโลแกนของจังหวัดชุมพรใช่ไหมครับท่านนายกครับนะครับหลังจากที่ผมไปเมากาแฟที่กาแฟถ้ำสิงห์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรและก็นายกก้อยพาผมมาทานข้าวที่นี่แต่ที่นี่เราก็ยังมีคนมาดูแลเราอีกคือน้องหนุ่ยจากการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรใช่ไหมครับหนุ่ยครับหนุ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับลูกครับแล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากเจ้าของร้านคือพี่โจนะครับพี่โจเจ้าของร้านร้านนี้คือร้านยิ้ม
ครับผมสวัสดีครับ
โภชนาซีฟู้ดครับ
โภชนาซีฟู้ดคำว่าซีฟู้ดเนี่ยก็คืออาหารทะเล
ครับผม
อาหารทะเลที่นี่สดๆทั้งนั้นใช่ไหมพี่โจครับ
สดๆครับ ส่วนใหญ่ได้มาจากในท้องถิ่นนี้ครับ
ในท้องถิ่นนี้
ครับผม
อ๋อที่เห็นเรือตังเกวิ่งไปวิ่งมานี่คือ
ใช่ครับ ชาวประมง
นี่ ชาวประมงใช่ไหมไม่ใช่ว่าอาหารเราไปซื้อมาจากตลาดชุมพรตลาดสวีอะไรมาทำไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เป็นส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อย
ครับผม
ส่วนน้อยร้านนี้ดังจริงครับท่านผู้ชมครับเพจเต๋อศักดิ์สยามเมื่อก่อนผมไม่เคยไม่ยังไม่ได้ทำเพจผมยังคิดอยู่เลยว่าร้านนี้ถ้าเกิดเรามีเพจหรือว่ามีรายการเป็นของตัวเองผมต้องพาทีมงานมาถ่ายที่นี่แล้ววันนี้ก็ถือว่าโชคดีเราได้มาถ่ายที่ร้านนี้ร้านยิ้มโภชนาตั้งอยู่ตรงไหนนะครับพี่โจ
เอ่อหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หมู่สี่ ตำบลทุ่งคา อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ เข้าซอยจากถนนเอเชียมา สอง กิโลเมตรครับ อยู่หลักกมสิบสี่ครับ
หลักกมสิบสี่นี่คือมาจาก
สี่แยกปฐมพรครับ
ปฐมพร
ครับ อยู่กมสิบสี่ครับ
จับมาเลยครับจับกมสิบสี่มาเลยอยู่แยกจากแยกปฐมพรที่เราจะลงใต้นะครับ
ครับผม
อ่ากมที่สิบสี่เลี้ยวซ้ายเข้ามาตอนเออแต่ตอนนี้ป้ายใหญ่โตมากเลยนะ
ครับผม
ทางเข้าสะอาดสะอ้านมาก
ครับผม
เมื่อก่อนนี้ผมไปวนสองรอบสามรอบพอนรงค์นี่แหละบอกไปเลยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เมื่อก่อนไม่มี Google นะครับนายกใช่ไหมครับไม่มีไม่มี Google เราก็แบบเดาสุ่มเหมือนกันบางทีเข้ามาครึ่งทางแล้วบอกกลับดีกว่า <laughs> ครับเพราะกลัวมาไม่ถึงแต่พอได้ทานก็ไม่ผิดหวัง
คือ ร้านเราอยู่ในชนบทอยู่อยู่ในแหล่งวัตถุดิบนะฮะ
ใช่ครับและที่นี่ขึ้นชื่อจริงน้องหนุ่ย
ครับผม
อาหารแนะนำที่นี่มีอะไรบ้างเอาในฐานะที่น้องหนุ่ยเป็นคนของการท่องเที่ยวต้องชิมทุกร้านมาแล้ว
ได้ครับ ก็ถ้าทุกคณะมาก็แน่นอนครับทั้งอ่าตัวหอยแครงตัวอ่าปลาทรายทอดขมิ้น
อ่า
รวมถึงตัวแกงส้มแกงปูนะครับก็ทุกคณะไม่พลาดครับที่นี่ครับ
ครับ คือน้าไม่พลาด
ด้วยความที่ที่นี่เป็นเหมือนกับอ่าครัวหน้าบ้านอยู่หน้าบ้านเลยครับก็คือหาวัตถุดิบท้องถิ่นจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม
อ๋อครับ ครับผมแล้วหนุ่ยรู้ได้ไงว่าพี่เต๋อชอบนี่คือปลาดุกทะเลผัดอะไรนะฮะ
ผัดเผ็ดครับ
ปลาดุกทะเลผัดเผ็ด
อ๋อจริงๆก็ไม่ไม่ทราบว่าพี่เต๋อชอบแต่จริงๆทุกคณะไม่เคยพลาดเมนูนี้ <laughs> ครับผม
อ๋อไม่เคยพลาดใช่ไหมแต่ขึ้นชื่อ signature จริงๆนะครับนี่ตัวนี้
อันนี้เป็นอันดับหนึ่งของของร้านเลยฮะ
ใช่ไหมฮะฮะผมมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยพาผมมาทานบอกพี่เต๋อต้องทานให้ได้นะตัวนี้ถ้าไม่มีเราพรุ่งนี้มาใหม่ปลาดุก ผัดเผ็ดครับ
ปลาดุกทะเลครับ
ปลาดุกทะเลครับ ท่านนายกเคยทานยังครับ
ก็นี่แหละ แล้วได้ยินชื่อมานานแล้ว
กินชื่อมานาน
วันนี้ขอสักที
ขอโทษ เออแล้วอันนี้คือคืออะไรครับท่าน
หลนหลนเนื้อปูครับ
หลนเนื้อปูอ๋ออันนี้เนื้อปูแท้ๆนะครับไม่ใช่แป้งนะครับเนื้อปูเนื้อปูแน่นๆเลยอ่ะ
ครับผม ครับเนื้อปูครับ
ฮะเป็นปูสดๆปูขึ้นมาจากเรือตังเก
ขึ้นจากที่นี่แล้วก็จ้างข้าวแก่ฮะ
อ
เอาเนื้อ๋มาทำหล่นนะ
อ ชอบ น้องหนุ่ย ชอบหอยแครงมาก หอยแครงที่นี่ทำไมตัวใหญ่จังอะ
เป็นหอยแครงธรรมชาตินะฮะไม่ใช่หอยเลี้ยง
ไม่ใช่หอยเลี้ยงครับ
ปกติถ้าเป็นหอยแครงเลี้ยงเขาจะเลี้ยงประมาณปีหนึ่งถึงเก็บเกี่ยว
ครับผม
แต่สำหรับหอยธรรมชาตินี่จะขนาดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสี่ปีอะครับ
อายุสี่ปี
ก็คือชาวประมงเนี่ยจะไปงมไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะฮะต้องคอยน้ำทะเลแห้งจึงจะได้หอยนี้มาครับ
อ๋อ อ่า โทษนะฮะไม่ใช่หอยแครง
ไม่ใช่หอยครางนะฮะอันนี้คือหอยแครงนะครับ
ไม่ใช่หอยครางหอยแครงใช่ไหมครับของไทยแท้ไม่ใช่ import
ใช่ครับผมในถิ่นนี้เลยครับ
ผม งมทะเลไทยในถิ่นไทยเลยนะครับเพราะบางร้านนะครับผมไปกินมาเขาบางที
ครับผม
หอยแครงบางทีก็สั่งส่งมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านเราแต่ที่นี่คือของไทยแท้เลยนะครับตัวใหญ่มากมันน้ำลายจะหกแล้วครับบอกโอ้โหหอยแครงตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่ครับ หอยแครงของแท้นะครับ ไม่ใช่หอยครางนะครับ
ของแท้ ครับผมคงไม่พอครับพี่โจครับ <laughs>
ครับได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสั่งสั่งเพิ่มนะครับทีมงานผมเยอะด้วย น้องหนุ่ยครับช่วยยกให้ดูหน่อยนี่นี่คือ
นี่เป็นแกงส้มปูครับ
แกงส้มปู อ๋อแกงส้มปูขาวๆคือ
ยอดมะพร้าวครับ
ไม่ใช่หน่อไม้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใครที่ไม่ทานหน่อไม้ที่นี่เรามียอดมะพร้าวนะครับหน่อไม้มีไหมครับ
มีครับ แต่บางคนก็บอกว่าทานหน่อไม้ดองแล้วเจ็บหลัง
ใช่ครับเจ็บเข่าเจ็บหลังอย่างผมนี่ก็ทานไม่ได้เลยครับฮะ
ครับผม แล้วก็เอาให้เป็นกลางๆก็คือยอดมะพร้าวครับ
ยอดมะพร้าวฮะขึ้นชื่อของนั้นทุกอย่างนี่นี่นี่ท่านผอ.ณรงค์ครับขอขออนุญาตครับใช้ใช้ผู้ใหญ่เลยครับ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้คือ
ปลากระบอกทอดขมิ้น
อันนี้คือปลากระบอกทอดขมิ้น
ปลากระบอกทอดขมิ้น
ปลากระบอกตัวใหญ่ๆนี่ปลากระบอกธรรมชาติเหมือนกัน
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าปลากระบอกเอ่อโดยทั่วไปเนี่ยมัน
เป็นตัวเล็กๆเหมือนปลาซิวแต่ที่นี่ตัวใหญ่มากเลยครับสามตัวนี่ทานคนเดียวไม่หมดแน่นอนพริกน้ำปลาที่นี่ก็อร่อยนะครับเพราะเอาน้ำปลาแท้ๆเลยนะครับมาทำพริกน้ำปลาใช่ไหมครับท่านนายกเอาน้ำปลาแท้ๆหัวน้ำปลาเลยนะครับพริกนี่ก็ปลูกเองใช่ไหมครับ
อ่าตัวมันจะเล็กนะถ้าเรา
พริกซื้อครับ
อ๋อพริกซื้อกัน
ริมทะเลไม่มีที่ปลูกครับ
อ๋อ น้ำจิ้มน้ำจิ้มเอาละครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันดีกว่าอย่าลืมนะครับลงใต้เมื่อไหร่ต้องแวะร้านนี้ให้ได้ครับร้าน
ยิ้มโภชนาซีฟู้ดครับ
น้องหนุ่ยครับในฐานะน้องหนุ่ยเป็นคนของการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรมีอะไรน่าเที่ยวบ้างอ่ะ
ก็ของชุมพรก็เรามีตั้งแต่ภูผาถึงมหานาทีอะนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่าจุดท่องเที่ยวชมวิวบนเขา
ครับ
จนไปถึงจุดดำน้ำที่เป็นติดระดับโลกอะนะครับไม่ว่าจะในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
อ่า ครับ
หรือจะเป็นอ่าจุดดำน้ำแหล่งอ่าร้านเป็ดร้านไก่
ครับ ครับ
อ่านอกจากนี้เราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟทุเรียนมังคุดก็ถือว่าเป็นสินค้าทางเกษตรที่ขึ้นชื่อด้านการท่องเที่ยวของของจังหวัดชุมพรอีกด้วยครับ
ครับ ครับกาแฟก็ต้องกาแฟถ้ำสิงห์เนาะ
แน่นอนครับกาแฟโรบัสต้าแท้ครับ
กาแฟถ้ำสิงห์นี่ อร่อยมากอร่อยอร่อยจริงไม่ได้ว่า ไม่ได้ชมต่อหน้านะครับอร่อยครับอร่อยมากๆเลยจริงๆครับก็ขอบคุณมาก เที่ยวชุมพรนอนสักคืนอายุยืนอีกหนึ่งปีเสียเวลาอยู่ทำไมเล่าไหนๆก็มาโชว์อยู่หน้าเราแล้วเดี๋ยวเราสามัคคีกันทำลายหลักฐานพวกนี้ดีกว่านะครับน้องหนุ่ยด้วยนะครับเดี๋ยวทานด้วยกัน พี่โจเดี๋ยวเราทานด้วยกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมเพราะว่าอะไรหรือเปล่าผมกลัวพี่จะใส่แบบ
<laughs>
<laughs> ใส่เสน่ห์ลงไป
ใส่แต่สูตรอร่อยครับ
ใส่แต่สูตรอร่อยอ้าวพี่ฝากนิดนึงมาที่นี่แล้ว
ครับ ผ่าน
ร้านยิ้ม
ผ่านมาทางใต้นะครับ เชิญแวะทานอาหารที่ร้านยิ้มโภชนาซีฟู้ดนะฮะ
ครับ
อยู่หลักกมสิบสี่ถนนเอเชียนะครับ จากสี่แยกปฐมพรมาหลักกมสิบสี่นะครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับเวลคัมยิ้มต้องยิ้มอย่างนี้ นี่คือร้านยิ้มโภชนา อำเภอ
เมืองจังหวัดชุมพรครับ
เมืองชุมพรครับครับผม ฮะทานข้าวกันดีกว่าครับ เพื่อความอร่อย นะครับอ่ะน้องๆทุกคน แล้วทหารสองกองทัพนะมา <laughs> เชิญครับเชิญครับเชิญครับท่านครับท่านครับเชิญครับลุยครับลุยครับนี่เชิญครับเชิญครับ
ครับเชิญเชิญเลยครับ